สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Plus Ultra นะครับสำหรับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะครับเราก็จะมาดูของโปรดของเหล่าตัวละครภายในเรื่องนี้กันดีกว่านะครับก็จะเป็นของโปรดของพวกผู้ใช้คุณไสยภายในเรื่องเนาะของโปรดกับของที่ไม่ชอบนะครับเป็นอาหารนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรบ้างมาที่คนแรกครับก็จะเป็นอาจารย์โกโจซาโตรุนะครับโดยโกโจเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ชอบกินของหวานนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยเค้กไอติมอะไรแบบเนี้ยนะครับอะไรแบบหวานๆเนี่ยช็อกโกลงช็อกโกแลตโกโจชอบกินนะครับส่วนของที่อาจารย์โกโจไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าพวกเหล้าพวกเบียร์อะไรแบบเนี้ยเนาะฟูชิงุโระเมงุมินะครับของที่เมงุมิชอบกินนะครับก็จะเป็นขิงนะครับแล้วก็อะไรก็ตามที่มันกินคู่กับขิงได้นะครับก็คือเป็นคนชอบกินขิงนั่นแหละฮะส่วนของที่ไม่ชอบนะครับก็จะเป็นปาปริก้านะครับแล้วก็พวกเครื่องเคียงที่มันมีรสชาติหวานๆนะครับก็ดูจากอาหารที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบแล้วเนี่ยครับก็ดูแบบเหมือนคนมีอายุมากๆเลยนะแต่ว่าจริงๆคือแบบเพิ่งเป็นเด็กมัธยมเองอะโชโกะครับโชโกะก็จะเป็นคนที่ชอบกินแอลกอฮอล์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล้าเบียร์อะไรแบบนี้นะครับส่วนของที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นขนมหวานนะครับทุกประเภทนะฮะคือแบบตรงข้ามกับอาจารย์โกโจเลยนะอุไตฮิเมะคนนี้ก็เหมือนกับโชโกะเลยนะครับชอบกินแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ไม่ชอบกินของหวานนะฮะหรือแบบเรียกง่ายๆก็คือเออไม่ชอบไอโกโจนั่นแหละไฮบาระยูคนนี้ก็จะเป็นเพื่อนในสมัยเรียนกับนานามินะครับส่วนของที่เขาชอบเนี่ยครับก็จะเป็นข้าวนะครับก็คืออะไรก็ตามที่มันกินกับข้าวได้เนี่ยก็ชอบหมดอิจิจิโคโยทาเกะเบ้ของโกโจซาโตรุนะครับโดยอิจิจินะครับเขาก็จะเป็นคนที่ชอบกินโอเด้งนะครับส่วนของที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นพวกอาหารรสเผ็ดอาหารรสจัดนะครับฟูชิงุโระโทจิพ่อของเมงุมินะครับโดยโทจินะครับก็จะเป็นคนที่ชอบกินเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็เครื่องในสัตว์นะครับส่วนของที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าเขากินแล้วมันไม่เมานะครับก็เลยไม่กินเมกามารุในร่างคนนะครับโดยเมกามารุเขาจะเป็นคนที่ชอบกินอาหารรสเผ็ดรสจัดนะครับส่วนของที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นอาหารดิบนะฮะก็น่าจะเป็นพวกปลาดิบอะไรแบบนี้เหรอเนาะอิตาโดริยูจินะครับโดยยูจิเนี่ยก็เป็นคนกินง่ายอยู่แล้วนะครับก็กินได้หมดนะครับข้าวกับอะไรก็ได้หรือว่าพวกก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้ก็กินได้เหมือนกันนะครับขนาดนิ้วของสุคุนะเนี่ยยังกินได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็กินได้ทุกอย่างนะครับส่วนของที่ชอบเนี่ยก็ไม่มีนะครับโนบาระนะครับโนบาระก็จะเป็นคนที่ชอบกินแตงโมนะครับส่วนของที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นอาหารดองนะครับพวกแบบเออทุกอย่างที่มันดองอ่ะก็จะไม่ชอบนะครับนานามิเคนโตะของที่ชอบนะครับก็จะเป็นขนมปังกระเทียมนะครับขนมปังฝรั่งเศสอะไรแบบนี้นะครับส่วนของที่ไม่ชอบนะครับก็จะเป็นเส้นใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดซีองผัดซีอิ๊วอะไรแบบนี้นะครับก็จะไม่ชอบโอคุสึยูตะนะครับโดยยูตะเนี่ยก็จะชอบกินเป็นกะหล่ำปีดองราดน้ำมันงานะครับส่วนของที่ไม่ชอบเนี่ยครับก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ติดมันนะครับพวกแบบของมันๆ มันๆอะไรแบบนี้นะครับก็จะไม่ชอบเกโทซุงุรุในตอนที่ยังไม่ตายนะครับของโปรดของเกโทเนี่ยก็จะเป็นโซบะเย็นนะฮะคนต่อมาครับก็คือยูกิซึคุโมะนะครับโดยยูกินะครับเธอก็จะชอบกินเป็นเบอริโต้ไก่นะครับหรือว่าทาโก้ไก่เนาะก็เป็นอาหารชาวเม็กซิกันนะครับส่วนของที่ไม่ชอบเนี่ยครับก็จะเป็นสาหร่ายทะเลนะครับโยชิโนะจุนเปนะครับโดยจุนเปเนี่ยเขาก็จะชอบกินเป็นไข่เจียวปูนะครับส่วนอาหารที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นไข่ปลาแฮริ่งนะครับซึ่งไข่ปลาแฮริ่งเนี่ยมันก็จะเป็นไข่ปลาที่มีรสชาติแบบกรุบๆเค็มๆนะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยมักจะนิยมกินกันนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่แพนด้านะครับโดยแพนด้าเนี่ยก็จะชอบกินเป็นไส้กรอกรัสเซียนะครับที่มีความสุกเนี่ยกำลังพอดีนะครับส่วนอาหารที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นใบไผ่นะครับคนต่อมาครับก็คือคุซาคาเบะนะครับโดยของที่ชอบเนี่ยก็จะเป็นซูชิโรทาโร่ทาคุนะครับส่วนของที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นลูกกระตาปลาทูน่าต่อมาครับก็จะเป็นมากิกับไมนะครับพี่น้องฝาแฝดนะครับโดยสองคนเนี้ก็จะชอบแล้วก็ไม่ชอบเหมือนกันนะของที่ชอบเนี่ยก็จะเป็นพวกอาหารขยะนะครับพวกแบบฟาสต์ฟู้ดแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายอะไรแบบนี้นะครับส่วนของที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นผักนะครับคนต่อมาครับก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่ยาคุกันจินะครับของที่ชอบเนี่ยก็จะเป็นเทมปุระนะครับส่วนของที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นเนื้อม้าคนต่อมาครับก็จะเป็นอุยอุยนะครับซึ่งอุยอุยเนี่ยก็จะเป็นน้องของเมนะครับโดยของที่เขาชอบเนี่ยก็จะเป็นปิซังโกเล้งนะครับซึ่งมันจะเป็นอาหารทานเล่นของคนอินโดนีเซียนะครับมันก็จะอารมณ์แบบคล้ายๆกับกล้วยทอดของไทยอะไรประมาณนั้นนะครับคนต่อมาครับก็จะเป็นเมเมนะครับโดยเมเมเนี่ยเธอก็จะมีอาหารโปรดนะครับเป็นบักกุเตนะครับซึ่งมันจะเป็นอาหารที่คนจีนคนมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยนิยมทานกันนะครับคนต่อมาครับก็จะเป็นโนริโทชิคาโมะนะครับโดยโนริโทชิคาโมะเนี่ยครับเขาจะมีอาหารชอบนะครับเป็นกาแฟนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอาหารได้หรือเปล่านะส่วนอาหารที่ไม่ชอบนะครับก็จะเป็นอาหารของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับคนต่อมาครับก็จะเป็นมิวะนะครับโดยมิวะเนี่ยเธอก็จะมีอาหารโปรดนะครับคือพวกปิ้งย่างนะครับหรือว่าหมูกระทะนะครับผมส่วนของที่เธอไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นผักชีนะครับนิชิมิยะโมโมะนะครับโดยเธอเนี่ยจะมีอาหารโปรดนะครับเป็นวิปครีมสดๆนะครับผมส่วนของที่เธอไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นปูนะฮะต่อมาครับก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่ยากะนะครับโดยของที่อาจารย์ใหญ่ยากะชอบเนี่ยครับก็จะเป็นหัวไชเท้าดองลมควันนะครับส่วนของที่เขาไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นเหล้าหวานโทโดอาโออินะครับโดยอาหารโปรดของโทโดเนี่ยครับก็จะเป็นต้นขาเนื้อวัวนะครับก็คือเป็นคนชอบกินเนื้อต่อมาครับก็จะเป็นเซนอิงนาโอบิโตะนะครับโดยอาหารโปรดของนาโอบิโตะนะครับก็จะเป็นเหล้าสาเกนะครับส่วนของที่เขาไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นโอเด้งเต้าหู้ปลาต่อมาครับก็คืออามาไนริกะนะครับโดยอาหารโปรดของริกะเนี่ยครับก็จะเป็นสตูเนื้อนะครับส่วนอาหารที่เธอไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นมะระแล้วคนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นอินุมากิโทเกะนะครับโดยอินุมากินะครับเขาจะมีอาหารที่ชอบนะครับก็คือข้าวปั้นไส้ปลาทูน่ามายองเนสนะครับส่วนอาหารที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นไข่ปลานะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาหารโปรดแล้วก็อาหารที่ไม่ชอบของนักไสยเวทในเรื่องนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ